ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อและกางเกงผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเพียงตัวละ5 Robux เท่านั้น หรือเสื้ออื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิป พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรี 3 ชิ้นใหม่นะครับใน EVENT ของ Stranger Things นะครับก็ครั้งนี้นะครับมาใหม่แล้วนะครับ ก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับทำการเข้ามา map แบบนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้า map มาแล้วก็รอคอนเสิร์ตเริ่มนะครับ อันนี้คือของผมนี้คอนเสิร์ตเริ่มแล้วนะครับ มันไม่ใช่คอนเสิร์ตขนาดนั้นนะครับ มันเป็นแบบเป็นหนังให้ดูนะครับ ก็หนังนี้นะครับจะเริ่มทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ ในรอบ1ชั่วโมงนะคือแบบ พอ1ชั่วโมง หนังนี้ก็จะมา พอหมดแบบเวลาหนังอ่ะ มันก็จะกลับไปนับเวลาใหม่ แล้วก็ต้องรอ1ชั่วโมงอีกนะครับ คอนเสิร์ตจบตอนวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ก็ รีบดูด้วยแล้วกันนะ อันนี้ไม่ใช่คอนเสิร์ตขนาดนั้นเป็นหนังนั่นแหละให้เราดูหนังเรื่อยๆจนกว่าจะมีเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ให้เราดูหนังเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ฉากพวกนี้นะครับ ที่มันจะมีคำว่า click to call out to Will นะครับ กดแบบคลิกเพื่อเรียกตัวละครที่ชื่อ Will นะครับ ให้เรากดแบบ แถบนั้นอ่ะรัวๆนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะเห็น แถบทางด้านขวามือนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นสีแดงเรื่อยๆนะ ให้เราแบบ หาดูหนังไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็ รอจนกว่าจะขึ้นแถบนั้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกละ ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหลอดจะเต็มนะครับ ซึ่งหนังความยาวเนี่ยก็นานมากๆเลยนะ ก็ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆแบบชิวๆเลยนะครับ แล้วก็ เจอแถบนี้ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหลอดจะเต็มนะ หลอดเต็มชิ้นแรกก็จะได้ของฟรีชิ้นแรก หลอดเต็มชิ้นที่2ก็จะได้ของฟรีชิ้นที่2นะครับ ส่วนชิ้นที่3ก็คือหลอดเต็มชิ้นที่3ก็ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหลอดเต็มนะ หลอดสีแดงๆทางด้านขวามือนะครับ คือยังไม่ได้ของฟรีนะครับ เราต้องกดคำว่าเคลมด้วยนะครับ เมื่อจบอันนี้ก็รอฉากต่อไปที่มันจะมีแถบเมื่อกี้ขึ้นนะ แต่ผมขอยกตัวอย่างแค่นี้ก็พอนะท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วว่าต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเดินออกมาให้ดูก่อนนะครับ โอเค เดินออกมานะ ท่านผู้ชมเห็นคำว่าเคลมตรงนี้ไหมครับ มันจะมีคำว่าเคลมไหมท่านผู้ชมนะครับ กดคลิกไปเลยนะครับ กดคลิกคำว่าเคลมตรงนี้นะครับ โอเค เราก็กดไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรากดเราก็จะได้ของฟรีชิ้นแรกนะครับ มันจะได้ตามที่หลอดเราเต็มนะ ถ้าเกิดเต็ม3หลอดกดคลิกคำว่าเคลมก็จะได้3ไอเทมทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ผมใกล้ได้ชิ้นที่2ละที่ผมดูไปเรื่อยๆนะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำงี้วนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อฮาโลวีนเสื้อใหม่ผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับ ผมครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมมาทำตอนเย็นนะ เพราะว่าผมต้องรีบไปโรงเรียนละ